นี่แต่โทษทีแฟชั่นผมตันนะครับ โว้ย
อยากโดนฉันแกงว่ะ จัดปาโพ
พ่อครับพ่อครับหนูเบื่อชุดที่พ่อใส่จะแย่อยู่แล้วไม่ซักสักทีเหม็นหึงเลยโอเคครับผมกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifters นะฮะวันนี้เราจะได้เปลี่ยนชุดกันอีกแล้วลูกบอกว่าเหม็นชุดนี้แหละ ได้เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะเมื่อคืน re-rank ไปแล้วนะครับนะแล้วก็เช้ามาก็มีชุดอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็มีโหมดใน rank อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน กดผิดนะฮะกดเข้า Relax Zone เฉยเลยโอ้ย โอเคครับเรากดไปที่ rank นะฮะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับอันแรกอ่ะ กดเข้ามานะครับแล้วมันก็ยังเล่นไม่ได้นะฮะมันบอกระบบมีปัญหากรุณาลองใหม่ภายหลังนะครับ1 2 3 4 อะไรวะเนี่ยดูเนี่ยมันก็เหมือนการลงแรงทั่วไปแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าชนะ15 เกมต่อสัปดาห์นะครับจะได้รับชื่อสีแดงเดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะคลิปหน้าเราน่าจะได้มาเล่นโหมดนี้กันนะครับผมส่วนวันนี้ประเด็นเลยคือเราจะมาซื้อชุดใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชุดอะไรก่อนจะไปดูคลิปนะครับฝากน้องๆทุกคนนะฮะกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะชุดใหม่นะฮะกดมาที่ Lucky Box นะฮะแล้วกดมาที่ Magic นะฮะก็ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 8,200 เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะเหมาหมดเนี่ยเราจะเสียทั้งหมดกี่เพชร
ไปกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่สุ่มครั้งแรก นี่เลยซื้อทีละ1,000เพชรเลยฮะ
มาแล้วครับ โดนเยอะผมโดนไม่เยอะทุกคน เฮ้ยแต่หมดไม่เยอะนะทุกคนตอนแรกผมมี 8,000 เพชร 8 7 6 5 4 3 2 โดนไปแค่ 6,000 เพชรเอง โอเคครับผมเรามาดูเอฟเฟกต์นะหลังจากที่เราได้ชุดนี้มาละดูไง โคตรเท่ครับน้องๆ เดี๋ยวเราไปลงแรงกันสักรอบดีกว่านะฮะ test ชุดใหม่ แต่ว่าไม่รู้ว่าชุดใหม่นี้ได้ไอ้นี่หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรกรอบโปรไฟล์เหรอ ปกติมันจะมีกรอบโปรไฟล์ให้นะครับผม กรอบโปรไฟล์ นี่ไง กรอบโปรไฟล์ ซื้อชุดแถมกรอบโปรไฟล์ด้วย เปลี่ยนเลยครับ รออะไรอ่ะ อย่างเท่เลยอ่ะ โอเคฮะ ตาแรกการลงแรงวันนี้ยังไม่ได้วอร์มเลยนะ ก็มาลงแรงอุ้ยแต่นอซีไม่ได้เป็นด่านลูกรักแล้วนะฮะผม ตอนนี้ด่านลูกรักได้เปลี่ยนแล้ว โอ้โห มาตาแรก Music Factory ครับ เปลี่ยนรถแป๊บ นี่ แต่โทษที แฟชั่นผมตันนะครับอ่ะ เฮ้ย เหี้ยอะไรครับหน้า โอ้โห What the fuck โอ้ย ชนเป็นแมงวันเลย UFO เนี่ย ECU ก็ไม่มี เมื่อวาน stream อยู่น้องถาม ECU ไปไหน ประมาณ100 กว่าคน กูนั่งตอบจนปากฉีกแล้ว ECU มันไปเปลี่ยนสีเดี๋ยวกลับมา มาในรูปแบบสีแดงครับผม ทีนี้มันจะพุ่งนิดนึงเว้ยทุกคน มันจะไม่ได้พุ่งแรง มันจะพุ่งนิดนึง โอ้โห กูรำคาญว่ะ เฮ้ย โอ้ย มันเข้าเส้นชัยไปแล้ว เฮ้ย เกินไปอ่ะครับน้องๆ โอ้ไอ้เหี้ย กูเปิดมาตาแรกก็เจอโปรเลยไอ้เวนตาแรกของซีซั่นแล้วเนี่ยทุกคนดูแต้มดิไม่เชื่อ ใช้โปรแกรม เวียดนาม GM เวียดนามทำอะไรอยู่วะ อ่ะ ไอ้เหี้ยหัดแบนมึงเหอะสัตว์ โอเคฮะตาที่2 เดี๋ยวเราแบน City Reverse ก่อน ไม่อยากเล่น เช้าๆอย่างนี้ยังเข้าโค้งไม่คม <laughs> อันนี้เพิ่ง9 โมงเช้าเนอะทุกคน ชุดเข้าปุ๊บผมก็รีวิวเลยนะ นี่ อย่างเราอะครับน้องๆ แฟชั่นตันนะครับผม โคตรเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสง ขออย่างเดียวอย่าเจอโปรอะทำไมเจอแต่เวียดนามวะรอบเนี้ย ปกติจะเจอไต้หวันเยอะนะทุกคน วันนี้อยู่ดีเปิดแรงมาเจอเวียดนาม งงเลย Snap ดิไปดิครับ WCW แต่ว่าไม่ติดไง เอาเราก็ไปแล้วที่หนึ่งแม่งไปนู่นละ Over Drift Snap เก็บในโตแล้วก็ CW กลางอากาศ แล้วก็สะบัดตูดเฮ้ยไม่ติด โอ้เลี้ยงบูทไม่ติดด้วย เฮ้ยที่หนึ่งตึงนะตัวตึงนะ ตัวตึงเลยตัวเนี้ยผมบอกเลย เลี้ยงบูทไปฮะตรงนี้ สวย CWW CWW ไป ที่หนึ่งโคตรโหดเลยอ่ะ เฮ้ยโหดไปเป้าที่หนึ่งอะโหดไปเป้า ที่หนึ่งอะโหดไปเป้า ไม่พลาด ที่หนึ่งอะโหดไปเปล่า มานี่มานี่มานี่มาอยู่ข้างหลังผมนี่ที่หนึ่งอะ ไปชน โอ้ชนอย่างโง่ เอาที่หนึ่งลน ลน ลน ลนอะไรอะลนอะไรอะ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้โทษใครเลย กูอยากรู้ว่ากูขับอะไร กูอยากรู้ว่ากูขับอะไรตอนนี้กูขับอะไรพลาดโคตรเยอะ <laughs> กูไม่ได้โทษที่หนึ่งว่ามันเล่นเก่งนะแต่กูงงว่ากูขับอะไรวะ กูไม่เข้าใจตัวเองว่ากูขับอะไรของกู โอเคครับผมตาที่สองก็บวกไปอีก6แต้มนะฮะ โอเคฮะตาสุดท้ายเราจะแบนแซนอัพไทม์ไปโอเค ก็ ใครที่ชื่นชอบคลิป นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะส่วนใครที่ชอบชุดก็อย่าลืมไปซื้อเอ้า เฮ้ย ไม่มีเปลี่ยนรถอะ What the fuck? อะไรวะ กูจะเปลี่ยนรถ What the fuck โอ้ไม่เป็นไรค่าแฟชั่นพี่ก็ตันอยู่แล้ว แต่จะเปลี่ยนเป็นแม็กลาเรนไม่ใช่อะไร โอ้ ตายตาย โหแล้วตานี้อย่างตึงเลยอ่ะทำไมเจอแต่ต่างประเทศไม่เจอคนไทยเลยอ่ะไม่มีแบบ F ทรง FC อะไรอย่างนี้เลยอ่ะครับน้องที่ไม่มีกำลังใจขับ โอ้ ออกตัวมาก็ชนกูเลยนะ สไลด์หนอนไป เฮ้ยเขาเบียดกันหนักมากข้างหน้า เขาทะเลาะอะไรกันวะ เขาโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปานไหน WCWW ไป ปาดหน้าเค้กไปดิ เฮ้ย คืออะไร คืออะไรครับน้อง โอ้โห พี่จะเกิดก็ไม่ให้พี่เกิดอะครับ เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้ เฮ้ย CWW ไป โอ้ WCWW ไปครับผม3บูธ โอเคฮะ ตาท้ายของเราก็ได้ที่3ไปดิ แม่งเอ้ย ผมจะเกิดอยู่แล้วตอนแรกอ่ะ โดนสกัดดาวรุ่ง <sighs> โอเคครับ บวกไปอีก6แต้มฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีฮะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จุ๊บๆ